กราบสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้เวลา 10โมง56นาทีครับพี่น้อง ทีมงานกำลังลงมือครับ ลงมือตั้งเวทีนะครับ 10โมง56นาทีครับ วันที่ 11 มกราคม 2569 ครับ มื้อนี้ทีมงานเฮาอยู่ที่ บึงสามพันนะครับ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ครับพี่น้อง กำลังเร่งมือกำลังลงมือครับตั้งเวที มื้อนี้งานเจ้าภาพนะครับ งานฟรีครับชมฟรีครับ แต่เพิ่นเอา มาลงอยู่ ในวัดนะครับ ไปอยู่ไกลสามารถเดินทางมารับชม เป็นกำลังใจให้ ทีมงานครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วงใหญ่นะครับ เต็มวงครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานกำลังเร่งมือลงมือเลยครับ ขณะที่ด้านหน้าเวทีตอนนี้นะครับ นี่ครับบรรดาพ่อๆแม่ๆเพิ่น ก็ เดินทางมาครับ เริ่มจับจองพื้นที่ครับ บรรยากาศคล้ายๆกันครับเมื่อวานนี้ พอทีมงานเขาเดินทางมาถึงก็เต็มแล้วครับ นี่ พื้นใหญ่นี่เป็นของคณะเจ้าภาพเพิ่นนะครับ เจ้าภาพเพิ่นมาจับมาจองไว้
เดี๋ยวออกให้มันถึกไปอยู่พี่เฮา ออกไปอยู่พุ่นเออมันถึกเวทีพอดี
อ๋อ อันนี้เวทีพอดีนะครับ
แม่นหยับออกเวที
แสดงว่ายับออก
ขยับ
เวทีซ้ำไหนครับ
ขยับออกข้างอีก
เป็นพ่อออกไปครับพ่อของอายุไปที่ละ
อ๋อ
ทั้งพี่เวทีหันหน่อย
เวทีหันเฉียงครับ ขยับออกไปข้างอีกสักหน่อยก็ได้ครับ ขยับออกไปข้างๆอีกหน่อยก็ได้
บ่ต้องเอาหินออก เดี๋ยวลากเอา วางหินเนี่ย
โอเค นี่เขาอยู่ตรงใบไม้ได้ นี่ตรงใบไม้นี่ ปัดมาด้านนี้ ไปอย่างนี้ ปัดมา ปัดไอ้ เออ มา ได้แล้ว หลายเวทีไปทางนี้ ทุกผืนเหมือนกันครับ ทุกผืนตอนนี้หันขึ้นเบิดเลย หันไปตามคันนี้
ละ
แม่นนี่ หันไปตามนี่
แสดงว่าเราถูก
อันนี้ถูก อันนี้บ่ถูกจักอันวะนี่
นี่ผมจะพาผมมาแก้ว
เพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะหันตรงครับ แต่บ่แม่นครับ เวทีต้องเฉียงครับ ใช่ครับ ต้องเฉียงเข้ามานี่พื้นที่ เพราะว่าลำโพงตั้งมันจะติดนะครับ
โน่นดึงไปหาลูกชายนู่นน่ะ
ตอนนี้ชุดหนึ่งกำลังลงของตั้งนะครับ อีกชุดหนึ่งก็มาลงตัวของฮานมิกนะครับ มื้อนี้บอลประสบปัญหาหนักกว่ามื้อวานนะครับพี่น้อง เพราะว่าสัญญาณเน็ตบอลบ่ได้เลย คลิปหนึ่งที่กำลังโหลดอยู่ก็ยังบ่ทันแล้วนะครับ มื้อนี้บอลอาจจะบ่ได้ถ่ายหลายครับพี่น้อง อาจจะนานๆ มีทีคลิปหนึ่ง เพราะว่าสัญญาณเน็ตบอลแบบไปบ่ได้เลยครับ คลิปมาฮอดนี่ก็ยังโหลดบ่ทันแล้วครับ เป็นชั่วโมงแล้ว ใช้เบิดแล้วครับ ทั้ง 5G 4G เต็มที่แล้วครับ มื้อนี้ก็กราบขอประทานอภัยหลายๆ ครับ มื้อคืนนี่กว่าบอลจะโหลดได้แต่ละคลิปก็ถือว่าสะบักสะบอมครับ แต่ก็ได้อยู่ 10 11 คลิป แต่มื้อนี้นี่อาจจะได้น้อย สามสี่คลิปนี่ถือว่าเก่งเลยครับมื้อนี้ครับ ครับ เริ่มทยอยมาจับจองพื้นที่ ครึกครื้นครับ เวทีจะเฉียงออกมาพี้จักหน่อยนะครับพี่น้อง จะเฉียงออกมาด้านนี้สักประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ เวทีกำลังตั้งครับพี่น้อง ก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุน จะเอียงออกมาทางนี้สักหน่อยนะครับ น่าจะเอียงออกมานิดนึง ฟอร์หน้าน่าจะอยู่ประมาณนี้
ตรงสภาพนี้ครับ ประมาณนี้เลย ตรงประมาณนี้ครับ ภาพของบอกว่าประมาณนี้เลย
ครับ
ตรงนี้เลยครับ จะพอดีครับ ร้านค้าก็จะไม่เยื้องมาก ถ้าเยื้องมากร้านค้าเขาก็จะเยื้องเกิน
ทางด้านเวทีเฮาตอนนี้กำลังเร่งมือ กำลังลงมือครับพี่น้อง กะจับเวลาใส่แล้วครับ ตอนนี้ว่าจะใส่เวลาเท่าใดครับ เหมือนเดิมครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ